นี่พี่ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ
มี กวนตีนมึงไง มาดูดิ
เฮ้ยพี่
จอกชิบหายง่ายๆยังทำไม่ได้เลย
ถ้าพี่ยังไม่เลิกยุ่งกับผมนะ ผมจะต่อเวลาเรียนกับพี่ก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มึงอยากให้กูเลิกยุ่งกับมึงปะ มึงก็เลิกเรียนไอ้ก้าวเลย
แล้วทำไมผมต้องเลิกเรียนกับพี่ก้าวล่ะครับ
เพราะกูไม่ชอบหน้ามึงไง
งั้นพี่ก็ต้องทนหน่อยนะครับ เพราะผมยังต้องเรียนกับพี่ก้าวไปอีกนานเลย
กูจะบอกให้ก้าวเลิกสอนมึง
ทำได้ก็ลองดูดิ พี่จะทำให้แม่พี่ก้าวเขาลำบากใจ ลองดูก็ได้นะครับ ถ้าพี่คิดว่าพี่ทำได้
เฮ้ยมึง
ขอถามหน่อยดิ ที่พี่ชอบมาหึงผมกับพี่ก้าวเนี่ย พี่สองคนเป็นอะไรกันล่ะครับ
เด็กเหี้ย
มานี่เลยมึงกูตีกูอ่ะมานี่เลย พีท กูบอกมาแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำแบบเนี้ย แม่กูจะเดือดร้อนไม่เข้าใจหรือไง
ก็ไม่กวนตีนกูมึงไม่เห็นเหรอมึงจะกูทนเหรอวะ
เออมึงต้องทนพี่เอะอะไรมึงก็ใช้กำลังแบบเนี้ย
ไม่รู้เว้ย กูยื่นคำขาด ยังไงมึงก็ต้องเลิกสอนมัน
ไอ้พีท มีเหตุผลหน่อยดิวะ
นี่ไงเหตุผลกู มึงต้องเลิกสอนไอ้เด็กนั่น มันให้มึงเท่าไหร่ กูให้สองเท่าเลย
พีท เอาแต่ใจแบบนี้ไงพ่อมึงถึงไม่เคยไว้ใจมึงสักทีอะ ถ้ามึงยังแบมือขอเงินพ่อมึงอยู่แล้วเอาเงินมาฟาดหัวกูแบบเนี้ยชาตินี้มึงไม่รู้จักโตหรอก
เก้า
ไอ้พีทกู กูขอโทษ ไอพีท กูขอโทษนะที่พูดแรงไปอะ ทั้งๆที่กูคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าอะไรไม่ควรพูดอะ กูไม่มีอะไรแก้ตัวจริงๆว่ะ ต่อไปนี้ถ้าเกิดมีอะไรมันกระทบความสัมพันธ์ของเราอะ กูสัญญาแล้วกูจะเลิกมึงก่อน ถ้าเรื่องที่กูสอนนนท์แล้วมันทำให้เรามีปัญหา กูเลิกสอนตามที่มึงขอก็ได้นะ โอเคเปล่า โอเคเปล่าเนี่ย โอเคเปล่า ไอพีท กูง้อมึงขนาดนี้ทำไมมึงไม่หายงอนอีกอะ หืม โอเคไหมเนี่ย ไอพีท หายงอนได้แล้ว นะ หายงอนหายงอนนะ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 
เออเออเออ มึงพูดเลยนะ
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะจำไม่ได้
ส้นตีนละ
มาล้อเล่น สัญญาไหม อือฮึ ไอพีท กูถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเลิกกันขึ้นมา มันจะเป็นยังไงวะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
กูก็แค่นึกถึงเรื่องที่เราทะเลาะกันเมื่อก่อนนะ กูไม่อยากกลับไปอยู่สถานการณ์อึดอัดแบบนั้นแล้วว่ะ อย่างน้อยถ้าเกิดเราเลิกกันน่ะ กูก็อยากให้เราเป็นเพื่อนกันได้
มึงห้ามพูดเรื่องนี้อีก
แค่สมมติเฉยๆเลิกกันจริงที่ไหนอ่ะ
ไอ้ก้าว เรื่องเลิกกับมึงอะ ไม่มีทางอะ